ต้นไม้นี่ก็เหมือนคนนะคะ ต้องเอาใจใส่ดูแล เช้ามาเราก็มา เด็ดใบที่เสียเสียทิ้งค่ะ เห็นไหมคะ นี่ถั่วพูค่ะ ออกดอกเต็มหมดเลยนะคะ ถั่วพูค่ะ เราเอาใจใส่เขา เนี่ยค่ะ เขาก็ออกดอกช่อเล็กช่อใหญ่ เต็มไปหมดนะคะ เห็นไหมคะ เนี่ยดอกทั้งนั้นเลย ค่ะ เนี่ยเขาก็จะบานนะคะ เนี่ย เช้ามาก็เด็ดตกแต่งใบเขา เนี่ยค่ะ ก็ออกดอกเยอะมาก เดี๋ยวอีกสักอาทิตย์สองอาทิตย์ก็ นี่มีดอก โบตันสวรรค์ เห็นไหมคะ เนี่ย ออกดอกเต็มไปหมด ซ่อนอยู่ก็มีนะคะ เช้ามาก็จะลงมาเด็ดใบเด็ดดอก เห็นไหมคะ เนี่ยดอกเล็ก ดอกใหญ่ออก เดี๋ยวก็จะดก อันนี้ฝักน้อยค่ะ นี่ตรงนี้ยังไม่หลุดเลย ฝักน้อยนะคะ เห็นไหมคะ ดอกของถั่วพูนี่สวยนะคะ สวยมาก ขอบคุณ